สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ คลิปนี้พาเพื่อนมาอยู่กับสูบซิ่งครับ อู้ นี่ขนาดไม่ได้เร่งนะครับ <laughs> ไหลเต็มท่อเลยครับ พรชัยการช่าง ตัวนี้น่าจะเป็นสิบหกนิ้วครับ เครื่อง เจ โอ เจ โอ แปด เทอร์โบครับ นี่ครับพรชัยการช่าง ชมรมท่อสูบน้ำภาคกลางครับนี่ มาจากนครปฐมนะครับ เร่งเครื่องเบาๆครับ งานลอกหนองครับ ลอกสระใหญ่ สระลูกนี้นี่ไม่เคยสูบแห้งนะครับปลานี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่ ทางผู้นำหมู่บ้านบอกว่าช่วยประชาสัมพันธ์ให้หน่อยครับ เพราะว่าจะลงปลานะครับ จะลงปลา อยู่ที่บ้านสายโทหนึ่งครับ สายโทหนึ่งบ้านกรวดครับ น้ำไม่เคยแห้งมาประมาณสามสิบปีได้ครับ เรื่องปลาไม่ต้องพูดถึงครับปลานี่เยอะแน่นอนครับ นี่ครับแมคโครมารอแล้วครับ สมิธโม เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ครับ รอเปิดน้ำ เสียนแหเสียนปลานะครับ สนใจก็มาได้ครับน่าจะแหละร้อยหรือเปล่า เพราะว่าจะสูบให้น้ำแห้งหน่อยแล้วก็จะลงลงปลานะครับ เสียนแหเสียนปลาโซนบ้านกรวดนะครับนี่สนใจก็มาครับที่บ้านสายโทหนึ่งนะครับ สายโทหนึ่งกลาง หรือว่าหน้าบ้านป๋าคิงครับ ปลาเยอะแน่นอนครับรับประกัน ทางผู้นำหมู่บ้านรับประกันเลยครับว่าปลาเยอะแน่นอน เพราะว่าไม่เคยแห้งเลยครับสระลูกนี้ ไม่เคยแห้งมาประมาณสามสิบปีได้ นี่ครับจัดสูบซิ่งมาเลยครับ มาลงเมื่อเช้าครับ ไม่มีเวลามาถ่ายทำให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันครับก็เลยมาช่วงเย็น น้ำก็ลดไปประมาณ ประมาณห้าสิบเซนน่าจะได้ครับ เพราะว่ามันเป็นที่กว้างครับ อู้ปลา ปลาเยอะมากครับ ฝากประชาสัมพันธ์ถึงเซียนแหครับเซียนแหโซนบ้านกรวดหรือว่าเซียเอ่อ เซียนแหละแวกใกล้เคียงนะครับ สนใจก็ มาซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ครับที่ผู้นำหมู่บ้าน บ้านสายโทหนึ่งครับ แกฝากประชาสัมพันธ์ครับ รับประกันปลาเยอะแน่นอน นี่ สูบลอดไปฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นจะต่ำ พรชัยการช่าง ราคาประมาณแปดแสนกว่าบาทครับนี่ กับการลงทุนทำสูบซิ่งครับ ซื้อรถหกล้อได้หนึ่งคันเลยนะครับนี่ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ ต้นทุนค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าจะใช้เป็นสแตนเลส ท่อนี้จะเป็นสแตนเลสครับกันสนิม ใช้งานได้ยาวๆครับ เนื้อที่ประมาณสามสิบไร่ครับ นู่นยาวไปนู่นเลยครับ ปลาเยอะแน่นอน นี่ครับ เจ้าของไม่ต้องมานั่งดูนะ <laughs> มีกล้องวงจรปิดครับคอยดู นี่ครับตั้งกล้องไว้เลยครับ แผงโซลาร์เซลล์กล้องวงจรปิดครับ เจ้าของไปไหนก็ได้ <laughs> เปิดเปิดในโทรศัพท์ก็ดูได้ครับดูสูบตัวเองได้ เครื่อง เจ โอ แปด ซี Turbo ครับ น่าจะสอง สองร้อยหกสิบแรงม้า นี่ครับเร่งเครื่องเบาๆครับ เดี๋ยววันลงปลาเนี่ยต้องมาครับ ต้องมาถ่ายทำให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันครับ เพราะว่ามันแน่นอนครับ ปลาเยอะกล้ารับประกันเลยครับ ปลาเยอะแน่นอนครับ เพราะว่าอ่า ไม่มีใครหว่านแหครับ มีแค่อย่างมากก็แค่ยิงครับ โอ้เทรลเลอร์มาเอาแมคโครแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ